มาร่วมนะในงาน แถลงข่าวในวันนี้และนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ราชภัฏสกลนครขอต้อนรับทุกท่านงานแถลงข่าวและประชุมจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันกีฬานักศึกษามหาวิทยาลัยและร้อยเอ็ดการจัดการแข่งขันกีฬาของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มอันดีระหว่างชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นย้ำความมีน้ำใจ เป็นนักกีฬาอันเป็นหัวใจสำคัญเกมและได้นำเอกลักษณ์ของจังหวัดสกลนครมาแข่งขันออกเป็นสองช่วง คือการแข่งขันกีฬาจัดการแข่งขันกีฬารวม ยี่สิบสาม ชนิดกีฬา และสอง วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม โดยใช้สนามการแข่งขันใน มหาวิทยาลัยราชบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร บริเวณศูนย์ราชการและสนับสนุนและประชาสัมพันธ์การจัดการแข่งขันกีฬาดังกล่าว ให้เป็นการเป็นเจ้าภาพเพื่อต้อนรับทัพนักกีฬา
และความสำคัญของการจัดการแข่งขันกีฬาภูพานเกมค่ะ
ภูพานเกม มีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ทุกท่านราชภัฏสกลนคร และบริเวณศูนย์ราชการรวมถึงมหาวิทยาลัยเพื่อดำเนินการจัดการแข่งขันให้เป็นไปด้วยความครับก็จะ ไปแข่งขันกับเครือข่ายพันธมิตรที่เขา
มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ ห้าสิบสองนะครับภูพานเกมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันทั้ง สิบเอ็ด แห่ง ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
ขันนะครับ กีฬาภูพานเกมนะครับการแข่งขันขึ้นมาก่อน นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อกันนะครับเพื่อให้เกิดความ smooth นะครับหรือว่าก็ยินดีนะครับยินดีนะครับสำหรับทุกประเด็น
เชิญครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ
เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ค่ะ ซี หนึ่ง